สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เรามาต่อกันเลยเนาะ ตอนนี้ ปั๊มน้ำแอก็ได้ต่อสายไฟกับท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดใช้งานเลยเนาะ น้ำมันดิบก็ไหลออกมาละ ประมาณ 80 องศาเลย ตอนนี้น้ำมันดิบก็ได้ไหลมา ที่ระบบหล่อเย็นของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวสักหน่อยเราก็ค่อยรื้อสะพานออกเนาะ เมื่อเราพอใจกับปริมาณน้ำมันดิบ รื้อเลยไหม อ๋อ เดี๋ยวก่อนแล้วกัน เราเอาน้ำมันดิบเข้าไปเก็บในถังเก็บน้ำสักนิดนึง ประมาณนี้ไหม เอาอีกสักนิดนึงเนาะ 50 โอเค ก็จะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ คราวนี้ตัวเซ็นเซอร์สารตรงนี้มันยังตรวจจับสารไม่ได้เนาะ เพราะว่ายังไม่มีน้ำมันดิบไหลลงมา เราก็จะยังตั้งค่าอะไรไม่ได้ สั่งให้ดูปมาวิจัยปล่องด้วยเลยดีกว่า เซ็นเซอร์ เดี๋ยวแอดจะตั้งไว้สักประมาณ เอาสัก 3 วินาทีก่อนเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูสถานการณ์ว่าจะได้แก้ไขอะไรยังไงหรือเปล่า แอดจะเอาที่เทของเหลวแล้วก็เลือกน้ำมันดิบมาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันดิบมาหยอดเนาะ เพื่อให้เซ็นเซอร์ด้านล่างเขาตรวจจับน้ำมันดิบได้เนาะ ไม่ต้องใช้เยอะก็ได้ค่ะนิดเดียว แล้วเราก็ค่อยรื้อออกตอนที่ ทุกอย่างเรียบร้อย นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ ข้างล่างก็มีน้ำมันดิบละ ตรงนี้ใช้งานเสร็จเรียบร้อย แอดก็จะสั่งรื้อปั๊มไปนะคะ ส่วนเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย จริงๆเราต้องตั้งค่า ว่าเป็นปิโตรเลียมเนาะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีปิโตรเลียม เราต้องตั้งว่าน้ำมันดิบก่อนเพื่อให้รูระบายเขาทำงานนะคะ จะได้ส่งสัญญาณเขียวไปหารูระบายเนาะ สำหรับจุดนี้จะต้องส่งสัญญาณเขียว3ทางนะคะ 1จากเซ็นเซอร์ด้านขวาเนาะ เซ็นเซอร์สาร และอีก2ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตรงนี้ และก็อีกอันนึงก็คือเป็นสวิตช์มือนะคะ ข้างบน เนาะ อันนี้เราปิดไว้อยู่มันก็เลยยังเป็นสัญญาณแดงอยู่ เซ็นเซอร์ตัวนี้แอ้ก็จะตั้งค่าเป็น ให้ส่งสัญญาณเขียวเมื่อต่ำกว่า 1 เนาะ เมื่อมีของเหลวแม้เพียงนิดเดียวนะคะ มาแตะที่เซ็นเซอร์ Atmo ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณแดงทันทีเนาะ เพื่อไม่ให้ของเหลวล้นออกจากบ่อนี้นะ ก็จะส่งสัญญาณมา ทางระบบตรงนี้เนาะ ของเหลวก็จะได้ไม่ได้กระฉอกออกมาด้านซ้าย แล้วก็ไม่ได้กระฉอกมาใส่กังหันไอน้ำนะคะ มันจะร้อนนะ งั้นต่อไปเราก็เปิดสวิตช์เลยแล้วกันนะ ทั้งสองอันเลย เอาประตูมาใส่คืนก่อน เปลี่ยนวัสดุนะคะ ทีนี้ก็จะมาเซตเซ็นเซอร์อุณหภูมิตรงนี้เนาะ เพื่อเปิดปิดประตูนะคะ ส่งสัญญาณเขียวเมื่อสูงกว่า 410 องศา ก็คือน้ำมันดิบจะกลายเป็นปิโตรเลียมเมื่ออุณหภูมิ 400 องศาเนาะ อุณหภูมิที่ตั้งตรงนี้ก็ตามประสบการณ์ของแอ้นะคะ อุณหภูมินี้ก็จะพอดีแหละ มันไม่สูงและไม่ต่ำเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าสูงกว่านี้มันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียมก็ได้ เพราะว่าอาจจะเกิดก๊าซเปรี้ยวได้เนาะ ส่วนเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นปิโตรเลียมนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังเลือกน้ำมันดิบอยู่ มันจะกลั่นไม่ทัน น้ำมันดิบจะไหลลงมาเยอะเกินไปเนาะ คราวนี้พื้นโปร่งแสงของเรามันยังไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าแอ้ยังไม่ได้ขุดลงไปถึงข้างล่างเนาะ เดี๋ยวแอ้จะขุดไปให้แตะแมกมาเลยนะ ขุดลงไปให้ถึงแมกมาเลยเนาะ อ้าว ปิดไม่ทัน ขุดให้เสร็จแล้วออกไปทีเดียว โอเค คราวนี้เราก็เอาพื้นโปร่งแสงมาวางเนาะ เชื่อมต่อกับแมกมาเลย ตอนนี้อุณหภูมิของเราก็ ยังไม่เยอะมากนะคะ แต่ก็เริ่มร้อนขึ้นแล้ว อ้าว พอแตะแมกมาเท่านั้นแหละ พุ่งเลย เดี๋ยวเรา ต่อให้ครบ เอาละเรียบร้อย คราวนี้เราก็รอให้อุณหภูมิของพื้นโปร่งแสงของเราสูงพอเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำมันดิบของเราก็กลายเป็นปิโตรเลียมแล้วเนาะ เซ็นเซอร์ตัวนี้ถ้าเจอปิโตรเลียมเขาถึงจะส่งสัญญาณเขียวไปเนาะ ให้รูระบายเขาเปิด ลองดูระบบของสายสัญญาณดูค่ะ เดี๋ยวแดงเดี๋ยวเขียว อันนี้เดี๋ยวเพิ่มสักเป็น5วิเนาะ อันนี้ด้วย ดีเลย์ มันยังเปิดปิดทีๆอยู่ เราเพิ่มขึ้นไปอีก เป็น10วิแล้วกัน ตรงนี้เครื่อง Thermo Aquatuner ของเราก็ไม่ทำงานจากเครื่องเลยนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิน้ำมันดิบของเราเนี่ยก็ต่ำกว่า 10 องศาเนาะ ส่วนประตูนี้เราก็เปิดใช้งานปกติไม่ต้องกักขังหน่วงเหนี่ยวดูปแล้ว ทีนี้แอคิดว่าแอจะขยับรูตรงนี้ลงมาอีกนิดนึงนะคะ แอรู้สึกว่ามันใกล้รูน้ำมันดิบเกินไป ขยับลงมาสัก1ช่องนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เอาลงมาละ ไอ้เวลาของดีเลย์นี้เราก็ยังแก้ไขกันอยู่นะคะ เดี๋ยวลองปรับลดเป็น15วินาทีเนาะว่าจะเป็นยังไง งั้นเอา20เหมือนเดิมแหละ เพราะฉะนั้นแล้วแอคิดว่าดีเลย์ตัวนี้ก็น่าจะ ตั้งค่าประมาณนี้ คิดว่าพอดีแล้วแหละเนาะ 20 วินาที ประตูก็เปิดค่อนข้างนาน โอเค น่าจะพอดี คราวนี้เราก็รอให้ปิโตรเลียมล้นออกมาเนาะ ส่วนอุณหภูมินั้นก็นู่นละค่ะ 400 กว่าองศาก็ร้อนมากๆเลยเนาะ คราวนี้มาดู ท่อน้ำมันดิบนะคะ จากบ่อเก็บของเรา อันนี้แอมไม่ได้บีบท่อเลยนะคะ ก็ไหลมาเต็มๆ อาจจะหยุดๆบ้าง เพราะว่าเราตั้งค่าให้รูระบายเปิดปิดเนาะ ก็จะมีเปิดปิดไปตามเซ็นเซอร์นะคะ เพราะว่าถ้าไหลลงมารัวๆ เดี๋ยวจะ กลั่นเป็นปิโตรเลียมไม่ทัน และเมื่อน้ำมันดิบกลั่นเป็นปิโตรเลียมเสร็จแล้วเขาก็จะล้นออกมาอยู่ข้างนอกตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำมันดิบที่อยู่ในท่อนี้เนาะ ซึ่งท่อนี้มาก็ 80 องศา น้ำมันดิบก็จะร้อนขึ้น ส่วนปิโตรเลียมก็จะเย็นลงเนาะ แลกเปลี่ยนความร้อนกัน และคราวนี้เมื่อปิโตรเลียมที่ไหลมาอยู่ตรงนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะ มันก็จะ ล้นออกมาด้านซ้ายตรงนี้นะคะ พอมาถึงจุดนี้ก็จะมาเจอ พื้นโปร่งแสง แล้วก็ลดอุณหภูมิโดยกังหันไอน้ำเนาะ ให้ปิโตรเลียมเขาเย็นลง แล้วก็จะมาเจอเซ็นเซอร์ตัวนี้ตั้งค่าไว้ที่ต่ำกว่า 130 องศา ประตูก็จะเปิดให้เขาไหลลงมาเก็บไว้ในบ่อตรงนี้ที่เราทำไว้นะคะ ปิโตรเลียมที่อยู่ในบ่อก็จะอุณหภูมิอยู่แถวๆ 130 องศานี่แหละบวกลบนิดหน่อยเนาะ ระบบก็จะทำงานออกมาประมาณนี้นะคะ มันก็จะดีกว่าเครื่อง กลั่นน้ำมันนะคะ เพราะว่า เวลาเราใช้เครื่องกลั่นน้ำมันเนี่ย มันก็จะต้องใช้น้ำมันดิบ 10 กิโลกรัมเนาะ แล้วก็จะได้เป็นปิโตรเลียม 5 กิโลกรัม ก็จะมีการสูญเสียน้ำมันดิบและได้ปิโตรเลียมมาแค่ครึ่งเดียวนะคะ 2 การใช้เครื่องกลั่นน้ำมันเนี่ย ก็ต้องต่อไฟฟ้าเนาะ ก็จะทำให้เราเปลืองไฟด้วย ถึงแม้ว่าจะได้ก๊าซธรรมชาติมาเป็นผลพลอยได้ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ถ้ายิ่งเอาปิโตรเลียมไปปั่นไฟอีกเนาะ ก็จะยิ่งโอ้โห สิ้นเปลืองมากๆ มันจะยิ่งไม่คุ้มค่าแบบขาดทุนหนักมากเลยนะคะ สำหรับวิธีนี้ก็เราจะได้ปิโตรเลียมแบบ 100% เลย แล้วก็ไม่ เสีย พลังงานไฟฟ้าด้วยเนาะ เพราะว่าเราก็ได้พลังงานไฟฟ้ากลับคืนมาเล็กน้อยด้วยจากกังหันไอน้ำที่หล่อเย็นปิโตรเลียมนะ คราวนี้ถ้าเราจะเอาปิโตรเลียมพวกนี้ไปใช้ก็ควรจะลดอุณหภูมิให้มันอีกสักนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำบริเวณนี้แหละ แอก็จะใช้ Thermo Aquatuner 3 ตัวนี้แหละในการหล่อเย็นนะคะ เดี๋ยวค่อยทำทีหลังเนาะ แต่ตอนนี้เราจะมาดูบ่อน้ำมันปิโตรเลียมของเรา ตอนนี้ล้นลงมาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูอุณหภูมิของน้ำมันดิบในท่อเนาะ ว่าอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ ก็ประมาณ 80 องศากว่าๆเนาะ แล้วก็ค่อยๆร้อนขึ้นนะคะ มาจนถึง 100 นิดๆ ส่วนอยู่ด้านบนที่เขาไหลออกมาเขาก็จะเย็นลงเนาะ อยู่ที่ 150 กว่าๆ ส่วน ตัวที่ยังไม่ไหลก็ 400 กว่าเลย ก็แลกเปลี่ยนอุณหภูมิกันนะคะ ในท่อก็จะร้อนขึ้น ส่วนไอ้ตัวที่ออกมาก็จะเย็นลงเนาะ ทีนี้เราไปดูสวิตช์นะคะ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็คือสวิตช์หลักเนาะ ถ้าเราปิดเนี่ย รูระบายน้ำมันดิบของเราก็จะปิดนะคะ แล้วคราวนี้ ประตูข้างบนก็จะสลับทางให้น้ำมันดิบไหลไปด้านซ้ายเนาะ ฝั่งนี้ก็จะไม่ทำงานนะคะ ก็ถือว่าปิดระบบทั้งหมดเลยเนาะ ตรงนี้เรามีน้ำมันดิบ อุดไว้ด้วยเผื่อเกิดก๊าซเปรี้ยวเนาะ แต่ตอนนี้ก็เปิดไปก่อนแล้วกัน เรายังกันอยู่ ส่วนตัวนี้ก็คือปิดระบบของประตูนะคะ เราลองมาดูสัญญาณเขียวแดงเขาทำงานกันค่ะ แดงละ ก็จะประมาณนี้เนาะ การทำงานของ ระบบของเรา คราวนี้น้ำมันดิบที่มันเข้ามาก็จะอยู่ที่ราวๆ 80 องศาเนาะ แต่คราวนี้ตอนออกไปเขาก็ 250 องศาและโดยประมาณนะคะ ก็ถูกปิโตรเลียม ร้อนๆเนี่ยวอร์มเนาะ เมื่อน้ำมันดิบไหลลงมาเขาก็จะกลายเป็นปิโตรเลียมเร็วขึ้นเนาะ เพราะจากปกติมีอุณหภูมิแค่ 80 องศาเอง แต่ว่าตอนนี้อุณหภูมิเขาร้อนขึ้น มันก็จะได้ปิโตรเลียมที่เร็วขึ้นนะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้ปิโตรเลียมเต็มตรงนี้เนาะ แล้วล้นลงมาข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูระบบด้านล่างกันเนาะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ระบบเราก็ราบรื่นดีแล้วนะคะ ก็มีปิโตรเลียมไหลลงมาด้านล่างแล้วเนาะ ล้นบ่อที่แอร์ได้ว่าไว้เมื่อกี้แหละ คราวนี้พอเขาล้นลงมาถึงข้างล่างเนี่ย ความร้อนของปิโตรเลียมก็จะมาโดนพื้นโปร่งแสงตรงนี้เนาะ ก็ทำให้ น้ำที่อยู่ในห้องนี้กลายเป็นไอน้ำกังหันไอน้ำก็ทำงานเนาะ ก็จะช่วยให้ อุณหภูมิของปิโตรเลียมที่อยู่ด้านล่างเนี่ยลดลงไปด้วยเนาะ จากข้างบนเนี่ย 200 กว่า นะคะ พอเขาลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเหลือ 150 160 ประมาณนี้เนาะ แล้วพอไหลมาเนี่ยก็จะมาเจอเซ็นเซอร์อุณหภูมิตรงนี้ ซึ่งเราก็ได้ตั้งค่าไว้ที่ต่ำกว่า 130 องศานะคะ ก็จะสั่งงานให้ประตูเปิดเนาะ ส่วนตัวเซ็นเซอร์แอร์ก็กระเถิบมาด้านซ้าย 1 ช่องนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันไหลลงไปเลย มันไม่โดนเซ็นเซอร์อะ ทีนี้พอน้ำมันเขาไหลลงมาที่บ่อเก็บของเราเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือแต่ว่าเอาน้ำมันออกไปทำอย่างอื่น เนาะ ก็คงจะเอาไปเก็บไว้ข้างบนนะคะ ในฐานเพื่อใช้ ทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ ต้องให้มันเย็นกว่านี้ด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาเข้า thermo air conditioner ด้านข้างเนี้ยเพื่อลดอุณหภูมิ แล้วก็เอาขึ้นไปเก็บบนฐานนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เอาออกอวกาศไปเลยเนาะ เติมน้ำมันให้จรวดไปเลย โอเค ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะสำหรับระบบกลั่นปิโตรเลียมของแอร์ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ แอก็ไปเล่นข้างบนมาเนาะ แล้วทีนี้พอดีว่าเกมกระตุกก็เลยได้กลับลงมาดูข้างล่าง แล้วเราก็เจอก๊าซเปรี้ยวนะคะ ซึ่งก็เห็นได้ว่าไม่มีการรั่วไหลของก๊าซเปรี้ยวออกมาเลยนะคะ ระบบที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่า safety ได้ดีเนาะ เพราะว่าก๊าซเปรี้ยวก็อุณหภูมิสูงมากเนาะ 300 กว่าองศา ถ้าเกิดว่าเขาฟุ้งกระจายออกมาเนี่ย ก็อาจจะเกิดปัญหากับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้ มันจะเสียหายจากความร้อนเนาะ พวกของที่เราไม่ได้ใช้วัสดุกันความร้อนทำเนี่ย มันต้องพังแน่ๆเลย ซึ่งระบบของเรามันก็ดีตรงที่ว่ามีน้ำมันดิบบล็อกไว้ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายก็จะมีปิโตรเลียมบล็อกไว้เนาะ ก็เลยทำให้ก๊าซเปรี้ยวเราไม่ฟุ้งกระจายออกไปข้างนอกนะคะ จากการทดลอง สร้างที่กลั่นปิโตรเลียมแบบนี้ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะคะ ก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยเนาะ คราวนี้ต่อไปเราก็ต้องหาวิธีการจัดการกับก๊าซเปรี้ยวเนาะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้โซนเนี้ยที่เราทำเป็นสุญญากาศแล้วเนี่ยมีก๊าซอะไรก็ช่างอยู่เนาะ คือมันอาจจะเกิดอันตรายได้ในอนาคต คือเผื่อมี ความผิดพลาดแล้วมันรั่วไหลออกมานะคะ งั้นก่อนอื่นเลยแอจะขอย้ายสายสัญญาณออกมาจากข้างในนี้เนาะ เดินออกมาข้างนอกก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะรื้อสายสัญญาณที่อยู่ข้างใน ห้องปิโตรเลียมตรงนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ รื้อบล็อก กันความร้อนตรงนี้ออก แต่ตอนนี้ก็ใกล้เวลาพักแล้วเนาะ เดี๋ยวปิดประตูไว้เลยดีกว่าค่ะ ไม่ต้องให้ดูมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทีเดียวเลย เต็มวัน แอก็ คิดว่า จะเอาอะไรมาจัดการกับก๊าซเปรี้ยวดี อันนี้คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกที่จะมาเจอเหตุการณ์นี้ แต่คิดว่าน่าจะ ได้นะ เดี๋ยวลอง วิธีหนึ่งที่แอคิดออกดู ทีนี้เดี๋ยวมาเปิดประตูให้ดูเข้ามาก่อนเนาะ แล้วก็ขังไว้เลยจะได้ขยันขันแข็ง กักขังหน่วงเหนี่ยว <laughs> ขังดูไว้ทำงาน ตอนที่รื้อเนี่ย ต้องระวังนะคะ อย่าให้ ก๊าซเปรี้ยวมันแตกออกมานะ ถึงเวลาทำงานแล้ว มากันหรือยัง มาแล้ว โอเค ไม่แตกนะ ถือว่าไม่แตกนะ ทีนี้ก็รื้อสายสัญญาณด้านในออกไปเลย แล้วแอก็จะเอาประตูไฟฟ้าทำจากเหล็กกล้านะคะ มาวางไว้ข้างบนตรงนี้นะ มันคือประตูไปที่ไหนก็ได้เนาะ เราก็จะหนีบก๊าซเปรี้ยวให้หายจากโลกนี้ไปเลย เอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ต่อสายสัญญาณให้สักหน่อย แล้วก็ใส่สวิตช์ โอเค แค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะคะ แอว่า แต่ว่าเดี๋ยวลองมาดูอีกทีนึงว่ามันจะได้ผลไหม เดี๋ยวลองให้ดูเขามาสร้างเนาะ ต้องสร้างทีละอันเนาะ ต้องสร้างจากข้างบนลงมา เอาล่ะ งั้นเราก็ รอไปก่อนเนาะ รอให้ดูสร้างให้เสร็จ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ โอเค ตอนนี้เราสร้างเสร็จแล้ว มีน้ำมันดิบไหลออกไปนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราค่อยเช็ดก็ได้ ทีนี้เราก็เอาพื้นมาอุดรูตรงนี้ซะ หวังว่าก๊าซเปรี้ยวมันจะไม่ออกมาเนาะ เดี๋ยวรอให้ดูพลิแคนมาทำงาน เดี๋ยวค่อยสั่งให้เขามาเช็ดน้ำมันดิบที่ไหลออกมา เอาล่ะ ทีนี้เราก็ลองปิดประตู ปึ้ม ลองเปิดดูซิ หายแวบไปกับตา หายไปเลยค่ะ ก็เป็นวิธีเสกให้เขาไป โลกไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> หายไปเลยเนาะ แต่ว่าอันข้างล่างไอ้ว่ามันเยอะเกินไปเนาะ เรารื้อออกสักช่องหนึ่งดีกว่า หรือประตูตรงนี้ออก โอเค สำหรับวิธีจัดการก๊าซเปรี้ยวของแอร์ก็จะประมาณนี้นะคะ จากที่แอร์ต่อท่อปิโตรเลียมเข้าไปที่เครื่อง Thermo Aquatuner เพื่อลดความร้อนนะคะ ก็เลยให้เขาหล่อเย็นไปเลย <laughs> แต่ทีเนี้ยเราจะเอาขึ้นไปเก็บบนฐานเนาะ เพื่อเอาไว้ใช้แปรรูปวัตถุดิบ จากทรัพยากรหายากจากอวกาศนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำบ่อเก็บข้างบนเนาะ จะทำเหมือนบ่อเก็บน้ำใสเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรากลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วก็จะมา เลือก ช่องแรกก็จะเอาเป็นน้ำเกลือนะคะ มาเก็บ แล้วช่องที่2ก็จะเป็นน้ำเค็มจัด จริงๆช่องที่3มันก็มีนะ แต่ว่าแค่สร้างกรอบรูปด้านในอยู่ สร้างไม่เสร็จสักทีนะคะ เพราะว่าสร้างแล้วสร้างอีกได้รูปเดิม เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่ารอบนี้จะวาดรูปเดิมหรือเปล่า วาดรูปขวดผักดองมา 2-3 รอบแล้ว รูปเดิม วาดรูปอื่นไม่ได้เลยหรือไง อ่ะช่างมันก่อน ถ้าเราสร้างเสร็จแล้วเราก็เอาบล็อกมาวางได้เลยนะคะ แต่แอขัดใจมากเลย แอจะเปลี่ยน หรือค่ะ <laughs> หลังจากที่เราสร้างบ่อเก็บน้ำเสร็จนะคะ แอก็ทำการลำเลียงปิโตรเลียมขึ้นมาเนาะ ระบบทุกอย่างของบ่อเก็บปิโตรเลียมอันนี้ก็จะเหมือนกับบ่อน้ำใสเลยนะคะ ทั้งเซ็นเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย จะเหมือนกันหมดเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สำหรับ EP นี้แอก็คงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน ตอนนี้ก็คือจบ part 2ของการสร้างที่กลั่นปิโตรเลียมด้วยความร้อนจากแมกมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว EP หน้าแอจะพูดถึงเรื่องอะไรยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ